พี่เอิร์ธจะทำอะไรคะ
วันนี้จะมาแนะนำการใช้เตาอิเล็กทรอนิกส์ของ Siemens นะครับผม ตัวนี้คือเป็นเตาอิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ทั่วไปและวิธีการใช้ก็ง่ายมากหนึ่งคือเราต้องเลือกภาชนะที่ใช้กับเตาเนี้ยให้ถูกประเภทก่อน ถ้าใช้ตัวสแตนเลสอลูมิเนียม มันใช้ไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนเฉพาะของที่อุปกรณ์ที่ใช้ได้ สังเกตได้ง่าย ตุ่มด้านใต้ของกระทะหรือหม้อหรือทุกสิ่งทุกอย่างทั่วไป พวกนี้คือใช้ได้
หม้อกระทะตูดดำมาก
อืมไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้ตูดทำกับข้าว อันนี้ใช้ไม่ได้ วางยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีตัวตัวเม็ดเหล็กที่ว่าไปเป็นตัวนำไฟฟ้าตัวนำความร้อน
วิธีเปิดเตาทำยังไงคะ
อันนี้ก็ใช้ได้
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ขอดูตูดหน่อย
ขอให้มันอินเตอร์นิดนึงอะครับ อืม
มีความเป็นสากล
อืม
อ่ะ
อ่า วิธีการใช้นะครับง่ายๆนะครับ
วิธีใช้
กดค้างครับ ที่ตัว power เป็นระบบ touch screen
อีกรอบนึงค่ะ
อ่ะ ปิดไปก่อน
อ่ะถ้าปิดมันจะไม่ขึ้นอะไรเลย
นี่นะครับ ใช่ แล้วเปิดปุ๊บ ขึ้นมาเรียบร้อย เอากระทะวาง อ่า ตัวนี้อยู่ด้านล่าง ตัวนี้อยู่ด้านบน เราเทสจากตัวล่าง
ก็คือถ้ามันทำงานตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนถูกไหมคะ
ใช่ เราปรับตามความร้อน เพื่อให้มันขึ้นทางการทำความร้อน
แล้วเวลาจะหมุนนี่ต้องกดค้างไหมคะ
ไม่ต้องกดครับ กดหมุนได้เลยได้ถึงสิบได้ถึงเก้า
อ๋อ เครื่องไม่ชอบให้ใช้กำลัง
อ่า อันนี้ไม่ไม่ร้อนเว้ยต้องเอานี้ ของมันโดยแท้แท้ทรู เห็นไหม มีเสียงการทำงานเกิดขึ้น เกิดการเหนี่ยวนำ
อืม ได้ยินเสียงอืดๆไหมคุณผู้ชม
อืม เนี่ยคือการทำงาน ถ้ายกออกปุ๊บ ตัดเสียงไปแล้ว แปลว่าหยุดการทำงาน
อืม
ความร้อนยังอยู่นะ
อืม
ถ้าวางปุ๊บ
อืม จะมีเสียงอืดอืดอื
เดี๋ยวจะเป็นภาพอินฟราเรดร้อนๆอยู่ด้านล่างใต้กระจก
ด
สักพักหนึ่ง คือตอนนี้ความร้อนเริ่มทำงานแล้ว
โอเคใช้งานง่าย
ตัวเลขค้างแล้วใช้งานง่ายมากไม่มีอะไรเลย แค่เพียงเปิดปิดสวิตช์แล้วก็บิดแค่นี้เอง
โอเค ขอบคุณค่ะพี่เอ
อืม ขิอบคุณครับ
ร์ธ